อ้าวสามสองหนึ่ง
สามสองตื้อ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 
ลำมาสิมาลำ
ตื้อตื้อตื้อ
เลิงระบำกันให้สนุก ทำงานและทำงานจริงๆไม่ละไม่ทิ้งจะเกิดเป็นคุก
เป็นครู
ถึงยามว่างเราจึงลำเล่นไม่ละไม่ทิ้ง
เกิดเป็นครู
<laughs> เพื่อเพื่อให้
ร้องผิดกินขนม
เดี๋ยว เดี๋ยวลำไปลำมาไปเล่นกับบัวเซเคโทส
เพื่อให้ เอาหนึ่งเอาใหม่เอาใหม่เพื่อให้สร้างทุก ตามเยี่ยงอย่างตามยุค
เล่นสนุก สนุก
เล่นสนุกอย่างวัฒนธรรม
เล่นสนุกอย่างวัฒนธรรม
เล่นอะไรมีระเบียบให้งามให้เรียบจึงจะคมความ
ออกทองๆแล้วห้ามทำอย่างนี้อีก
รับ เอ้ยมาฟ้อนรำมาเล่นระบำ
เล่นเล่น
ของไทยเราเอ้ยอีกเพลงหนึ่งเปล่า
เพลงอะไร
เพลงอะไรดีอะ
จะเริ่มแล้วจะเริ่มแล้วหกสิบวิแล้ว
เออเพลงนี้ก็พอแล้วน้องงั้นขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์และแสดงความเห็นใต้
ไอ้เปรมถ้าทำอีกก็จะไม่คุยกับนายนะ
ใต้คลิปด้วยนะฮะขอบคุณครับ